ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องครับผม ช่องบ่าวลำปาวครับ อีสานอินดี้ครับ มื้อนี้มาปลูกข้าวโพดพี่น้องครับ ถ้าพายุฝนบ่ได้ดอกก็ต้องปลูกก่อนล่ะครับ นี่คือเฮาเตรียมดินโดยการไถแล้วก็ปั่นนะครับ ใส่รถไถใหญ่เฮานี่แหละครับ รถไถใหญ่ไถแล้วก็ปั่นนะพี่น้อง รถไถของเจ้าของเองนี่แหละครับ บ่าวลำปาวใส่จอห์นเดียร์นะครับผม 45045 เดี๋ยวสิมารีวิวรถไถจอห์นเดียร์คือกันครับผม โดยมื้อนี้เฮากะนะครับ ยกร่องนะครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนครับ ตะเก้าสิขึงเชือกแล้วก็ปลูกนะครับ มื้อนี้ก็เลยต้องยกร่องโดยใส่รถไถมินินะครับ มินิจิ๊บๆ ของเฮา ใส่ผานหูกระต่ายครับ ไถกลบนะครับ พี่น้อง นี่ละ คือนี่เฮาไถมาแล้วร่องนี่แม่นบ่ครับ บัดนี้เฮาก็เว้นระยะ เฮาสิเอาร่องขนาดเท่าใดเฮาก็เว้นระยะ แล้วก็ไถไปเลยครับ นะครับ ก็คือไถกลบ เป็นการไถกลบไปนะครับ ในพื้นที่ที่เฮาทันได้ยกร่องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ร่องที่เฮายกครับ รถไถมินิจิ๊บๆ ครับ นี่ ผานหูกระต่ายครับ ไถกลบ คือใช้วิธีการไถกลบสองฝั่งเอานะครับ แล้วก็สิหยอดเม็ดอยู่กลางหลุมนะครับ กลางแถวนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับพี่น้อง มีรถไถมินิแล้วเฮาก็บ่ได้ใช้รถไถเดินตาม ซึ่งมันต้องใช้กำลังหลายเนาะ นี่แหละครับ ร่อง แล้วเฮาก็ปลูกครับ ปลูกเรียบร้อย จั่งสิมาไถเบิกออกนะครับ ฆ่าหญ้า กำจัดวัชพืช จั่งสิมาไถเบิกออก แล้วก็ใส่ปุ๋ยไถกลบนะครับ การเฮ็ดรุ่นข้าวโพด นี่แหละครับ แปลงนี้ก็ประมาณ 2 งานนะครับ ผมปลูกเทื่อละ 2 งานนะครับ ฝากกดติดตามนะผม ช่องบ่าวลำปาวครับพี่น้องครับ